วัสดีค่ะทุกคนพี่ปูนะคะ เมื่อก่อนนะพี่เป็นคนที่มีอาการภูมิแพ้หนักมาก แพ้อาหาร แพ้ฝุ่น แพ้ขนนกขนหมูทุกสิ่งอย่างแพ้หมดเลยนะคะ แล้วหนักๆเข้าก็เป็นไซนัสก็ปวดจมูก แล้วก็มีอาการไมเกรนปวดหัวนอนก็ไม่ค่อยหลับ คือมันแย่มากอะค่ะ แต่ตอนนี้ปัญหาทุกอย่างของพี่หมดไปเลยนะคะ หลังจากที่พี่ได้รู้จักกับ Balance U ตัวนี้ค่ะ ครั้งแรกนะที่พี่ได้เห็นเขาคือในเขาใน Facebook ใช่ไหมคะ ก็เข้าไปอ่านข้อมูลของเขานะคะ คือรู้ว่าเขาทำจากสมุนไพรต่างๆ สิบสาม ชนิด และมีอย.ปลอดภัยกับสุขภาพแน่นอน พี่ก็ได้ลองซื้อมาทานนะคะ หลังจากที่ทานไปครั้งแรก สิบ วันแรกนะคะ อาการต่างๆดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พี่ทานของเขาอ่ะหมดไปแล้วหนึ่งกระปุกแรกนะคะ อันนี้คือกระปุกที่สองนะคะ ตอนนี้คุณดูสิคะ สุขภาพร่างกายของพี่ต่างๆ ดีขึ้นมาก นอนหลับลึก แล้วก็อาการไซนัสเนี่ยไม่มีเลย แล้วก็ภูมิแพ้ต่างๆ อาการแพ้ต่างๆเนี่ยหายไปเป็นทิ้งเลยค่ะ พี่ก็เลยอยากแนะนำให้น้องๆ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ หรือร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นอาการไมเกรนหรือปัญหาต่างๆในสุขภาพเนี่ยสามารถทาน Balance U ตัวนี้ได้นะคะ ของเขาดีจริง ๆ ก็อย่าลืมไปหาซื้อ Balance U มาทานกันดูนะคะ แล้วคุณจะมีสุขภาพที่ดีเหมือนกับพี่ค่ะ